สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะสำหรับตอนนี้ครับเป็นตอนที่ สอง ในเรื่องการสอนครับการตัดต่อคลิปวิดีโอโดยการใช้แอปพลิเคชัน CapCut ครับเป็นตอนที่สองฮะเป็นระดับ basic เลยนะ คุณผู้ชมกดติดตาม Subscribe เราไปเรื่อยๆครับเราจะไล่ตั้งแต่ basic พื้นฐานไปจนถึงระดับมืออาชีพกันเลยครับ ทีนี้ฮะสำหรับตอนนี้ครับเราจะมาแนะนำวิธีการสร้างคลิปวิดีโอให้เรามีหน้าตาสดใสรูปร่างดี อย่างที่เราต้องการกันเลยครับ ด้วยการใช้โหมดฟีเจอร์ในส่วนที่เรียกว่า Retouch ตัวนี้ครับผมมาเรามาดูวิธีการใช้งานในส่วนของเบื้องต้นกันก่อนเลยครับ เมื่อเราถ่ายคลิปวิดีโอของเราเสร็จมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลหรอกว่าเราจะหน้าดำจะอ้วนจะสิวจะอะไรยังไงนะครับ ไม่ต้องไปกังวลเลยนะครับ เรามาแตะตรงในส่วนที่เขียนว่า Retouch ตรงนี้ได้เลยครับ เมื่อเราแตะเข้าไปนะฮะเราก็มาเลือกคลิปวิดีโอของเราได้เลยว่าเราต้องการคลิปวิดีโอแบบไหน อย่างเช่นตัวผมเนี่ยผมจะเลือกแบบนี้นะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอที่เราจะใช้เนี่ยมีข้อแม้อยู่นิดนึงคือต้องเห็นรูปร่างหน้าตาเราอย่างชัดเจนเลยนะครับ เมื่อเราแตะเข้าไปที่คลิปวิดีโอครับเขาจะทำการ Import ครับวิดีโอของเราเข้าไปฮะนี่แบบนี้เลยครับผมฮะเขาจะเข้าสู่หน้านี้ครับเขาจะมาปรับสู่หน้า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ
Retouch โดยเฉพาะเลยนะเขาจะไม่ไปสู่หน้าการตัดต่อปกตินะครับ เราดูได้ยังไงฮะเราดูจากเครื่องมือต่างๆ ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะเครื่องมือที่อยู่ด้านล่างตรงนี้มันมีความแตกต่างจากปกติไปนะ กับเครื่องมือที่อยู่ตรงนี้ด้วยครับ ทีนี้ฮะเราจะมาลองดูวิธีการใช้งานโดยทั่วๆไปก่อน หลักๆก็มักจะตกแต่งใบหน้ากันให้ดูดีก่อนๆใช่ไหมครับ และก็หน้าอย่างผมเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมดูนะครับ เราก็มักจะเลือกใช้อันดับแรกคือในลักษณะของผิวเรียบก่อนใช่ไหมเฮ้ยแต่งอะไรก็ยังไม่เท่ากับผิวเรียบก่อนนะหน้าต้องไม่มีสิวไม่ต้องมีรอยแผลเป็นต่างๆใช่ไหมครับ เรามาแตะเข้าไปดูก่อนเลย จากนั้นฮะเราจะพบว่าหน้าของเรามันยังไม่ไปทางไหนหรอกมันยังอยู่เหมือนเดิมครับ เราต้องมาใช้เครื่องมือตัวนี้ครับก็คือเลื่อนจากซ้ายไปขวาครับผมเพื่อปรับระดับความเรียบเนียนของผิวหน้าครับ อันนี้คือหน้าปกติเลยนะครับ แล้วเมื่อเราค่อยๆ ปรับขึ้นมานะฮะคุณผู้ชมจะเห็นว่าเฮ้ยระดับที่กำลังพอดีมันน่าจะอยู่ประมาณนี้นะ อะไรประมาณนี้ฮะประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสอง นะ แต่หากว่าเฮ้ยเราต้องการให้มันกิ๊บสุดๆไปเลย ก็เลื่อนมาที่ระดับร้อยได้เลยนะครับ เราก็จะเห็นหน้าตาของเราเป็นแบบนี้นอกเหนือจากนั้นครับเขายังมีเครื่องมือต่างๆ ให้เราเลือกใช้ได้อีก เช่นการปรับรูปร่าง อันนี้พอดีผมถ่ายเฉพาะ headshot เนาะถ่ายแต่หัวมันเลยปรับให้ดูไม่ได้ เดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปปรับดูเนาะ แล้วก็มีในส่วนของการแต่งหน้าครับ เรามาดูในส่วนการแต่งหน้ากันก่อนนะปั๊บนะฮะ ก็จะมีให้เราเลือกรายละเอียดขึ้นมาอีกนะ เป็นแบบเป็นฟิลเตอร์มาให้เราเลือกเลยนะครับที่อยู่ด้านล่างนะ ไอ้ส่วนที่เขียนว่า Pro แบบนี้คือเราใช้แบบฟรีไม่ได้ฮะ ใครอยากใช้ต้องเสียตังค์นิดหน่อยนะครับ และส่วนที่เราจะใช้ฮะมีให้เลือกใช้อะไรบ้าง มีชุด มีขนตา มีเปลือกตา มีลิปสติกครับผมเราลองมาดูซิอะไรบ้างอ่ะเช่นสมมุติเราเลือกในส่วนของการใช้ธีมแต่งหน้าตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะดูแต่งออกมาแล้วเป็นยังไงอ่ะแต่งออกมาแล้ว มันเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับใครชอบใจก็เลือกใช้ได้เลยนะ แต่ผมคงไม่ชอบนะ แต่ผมจะแต่งให้คุณผู้ชมได้ดูครับ มาดูขนตาซิขนตาเอาแบบไหนเอาขนตาเอาแบบไหนเลือกเอาจ้า เปลือกตาฮะเป็นแบบไหนฮะชอบแบบไหนฮะเลือกเปลือกตาอย่างต้องต้องการได้เลยลิปสติกครับผมจะเอาสีอ่อนสีเข้มสีอะไร ผมดูไม่ออกนะว่ามันคือสีอะไรแดงก็คือแดงอะแต่ผมทำไมรู้สึกมันแดงเยอะจังเอาอันนี้ละกันอะเท่ดีนะอ่ะเดี๋ยวนะฮะอะเท่ดีเท่ดีเท่ดีเออโอเคแบบนี้นะ แบบนี้นะฮะเมื่อทำเสร็จแล้วนะเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากเลยครับผมเรามาแตะที่เครื่องหมายถูกต้องนี้ได้เลยนะ หากว่าเรามีคลิปวิดีโอเดียวนะครับทำแบบนั้น แต่หากเรามีหลายคลิปวิดีโอตัดต่อมาเรียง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 กันนะครับผมโดยการถ่ายแบบเดิมนี้ก็ได้ เราก็มาแตะที่ตรงนี้อีกทีฮะปรับใช้กับทั้งหมดครับไอ้คำว่าปรับใช้กันทั้งหมดนี่หมายความว่าเรามี สิบ คลิป หน้าเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้ทั้ง สิบ คลิปเรียงกันเลยฮะไม่ต้องมาเสียเวลาการตัดต่อใหม่อีกครั้งหนึ่งทุก ๆ ครั้งนะครับเป็นอะไรที่จะทำให้เราเสียเวลามากครับหลังจากนั้นนะฮะ step ต่อไปหลังจากเราตกแต่งใบหน้าของเราได้อย่างสวยงามเพียงพอแล้วนะครับเป็นแบบนี้ทั้งคลิปวิดีโอเลยนะเรามาแตะที่ตรงนี้ครับผมเพื่อการ render ฮะแตะที่ หนึ่งพันแปดสิบ ตรงนี้เพื่อเลือกว่าเราต้องการจะส่งออกคลิปวิดีโอให้มีความละเอียดขนาดไหนครับผม ซึ่งในส่วนแรกนะครับในส่วนความละเอียดเนี่ยโดยปกติทั่วไปมือถือทั่วไปมักจะถ่ายมาที่ หนึ่งพันแปดสิบ ครับผม หากใครไม่ได้ถ่าย สี่ เค นะถ่ายมาแค่ หนึ่งพันแปดสิบ ก็ไม่จำเป็นต้องไปเลือก สี่ เค ครับผม เพราะว่ามันเป็นการเพิ่มพื้นที่ปริมาณโดยไม่จำเป็นแล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรครับ ส่วน frame rate นะฮะโดยปกติทั่วไปจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า หรือ สามสิบ ลองดูที่มือถือเรานะครับว่าถ่ายมาที่ ยี่สิบห้า หรือ สามสิบ ไม่ต้องไปเพิ่มนะครับผมลดได้แต่ไม่ต้องไปเพิ่ม ส่วนตรงนี้นะฮะอัตราข้อมูลรหัสนะครับหากเราเลื่อนมาทางขวาในอันดับสูงเนี่ยความละเอียดของภาพก็จะมีคุณภาพสูงเพิ่มมากขึ้นครับแต่ในทางเดียวกันก็จะเพิ่มพื้นที่ของคลิปวิดีโอของเราไปด้วยเลยครับเลือกให้เหมาะสมครับหลังจากนั้นสิ่งสุดท้ายที่ต้องทำครับผมก็คือ แตะเครื่องหมายแชร์ตรงนี้ครับเมื่อเราแตะเข้าไปนะครับผมเขาก็จะทำการส่งออกคลิปวิดีโอของเราไป ส่วนจะช้าหรือจะเร็วขึ้นอยู่กับความสามารถของมือถือของเราครับผมมือถือใครที่สเปคต่ำหน่อยก็อาจจะใช้เวลานิดนึง มือถือใครสเปคสูงๆก็ใช้เวลาไม่นานครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับ สวัสดีครับ